ค่ะ วันนี้นะคะซิดพาไปนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะ เรามาร่วมถ่ายรายการกับทีมงานของยานมูนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจมยานโมค่ะ
สวัสดีครับอีกยานมูนะคร
วันันี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนทุเรียนที่ตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
บ
วันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าทุเรียน ให้ผลอย่างไรนะคะ แล้วก็มีขนาดผลขนาดไหนเราไปดูกันนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะซิดพาไปก็พามาดูสวนทุเรียนค่ะสวนทุเรียนของคุณน้านะคะ อยู่ที่ตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และนี่เป็นผลผลิตปีแรกของสวนนี้นะคะ ภาคอีสานของเรามีทุเรียนด้วย
สวนทุเรียนของคุณน้านะคะ พื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่นะคะ แล้วก็เราได้ปลูกทุเรียนมาโดยประมาณก็จะเข้าปีที่ 6 แล้วนะคะสวนนี้ก็คือเพิ่งได้ผลผลิตเป็นปีแรกนะ ก็เพิ่งเปิดให้เยี่ยมชม แล้วในสวนนี้ก็ยังมีเงาะมีอะโวคาโด มีฝรั่ง มีน้อยหน่านะ แล้วคือเราก็เดินดูไปแล้วนี่คือคุณน้าก็เลยบอกว่าเนี่ยได้ดอกไม้มาหน่อไม้ไผ่กิมซุงดูสิท่อนแบบใหญ่มากๆอะได้ก็วิ่งเลยค่ะ มันหนักมากเลยนะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมต่อนะคะ ข้างบนนี้ก็คือจะเป็นเงาะนะ ตรงนี้ก็คือเป็นเงาะอินทรีย์ไม่ใส่สารเคมีนะ ชิมสดๆจากต้นเลย ตอนนี้กำลังแดงเลย คือวันนั้นไปชิมมารสชาติแบบคืออร่อยอะ หวานดีแต่แบบมันอาจจะไม่ได้หวานมากแบบหวานเจี๊ยบนะ เพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานปุ๋ยอะไรนะ เราปล่อยตามธรรมชาติเลย พวกเราก็แบบสนุกสนานกันมากเลยค่ะ ก็คือเนี่ยเงาะเราก็แบบไปเด็ดสดๆจากต้น แล้ววันนั้นก็เก็บมาก็ไม่ได้เอามาเยอะหรอกเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของเงาะแล้วกันนะคะ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูธรรมชาติของสวนไปแล้วกันนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะที่เราชมสวนนะคะ ก็เป็นทริปพิเศษทริปหนึ่งนะคะ ที่พาทุกท่านนะคะ ไปชมสวนผลไม้นานาพันธุ์นะคะ ซึ่งอาจจะมีเยอะบ้างน้อยบ้าง แยกย้ายกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ทริปหน้าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไปแล้วนะ